天天都需要你爱，我的心思有你猜。I love you，我就是要你，让我每天都精彩。天天。
ค่ะพี่นังนู๋ใบชานะคะจากนังนู๋ใบชาเพจนั่นเองค่ะวันนี้พี่จะมาแนะนำครีมกันแดดในไลน์ของเวชสำอางตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆให้ได้รู้จักกันนะคะเนื่องจากว่าพี่ได้ลงรูปไปใน IG แล้วก็ Facebook Fanpage ของพี่แล้วก็มีน้องๆมาคอมเมนต์มากมายก่ายกองเลยแล้วก็มาถามพี่ว่ารู้สึกยังไงหลังจากใช้แล้วให้พี่เอาออกมาบอกเล่า90ให้ฟังกันหน่อยก็วันนี้พี่จะมาแนะนำให้นะคะครีมกันแดดตัวนี้นั่นเองค่ะเป็นกระปุกผอมๆยาวๆอ้วนๆตัวนี้นะคะมีผอมมีอ้วนด้วย <laughs> ประมาณนี้ค่ะประมาณ Slender ละกันก็ยี่ห้อนี้ค่ะ SpectraBAN SC เลยนะคะตัวนี้เป็นเนื้อเจลค่ะ SPF 40 นะคะซึ่งไซส์ของเขาจะ 45 ml ค่ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่ 1,100 บาทค่ะถือว่าแพงมากพอสมควรเลยนะคะแต่เนื่องจากว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยน่าสนใจมากทีเดียวแล้วก็มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าใช้กันในวงการแพทย์แล้วก็วงการของโรงพยาบาลค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนั่นเองนะคะตัวนี้น่าสนใจตรงไหนก่อนอื่นเลยต้องมาแนะนำกันก่อนว่ามันเป็นกันแดดที่ ลดความมันบนใบหน้าได้ไม่ก่อให้เกิดน้ำมันมากๆบนใบหน้าและที่สำคัญคือไม่ทำให้หน้าขาววอกไม่ทำให้หน้าเปลี่ยนสีเป็นสีแบบขาวขึ้นเขียวม่วงเหลืองอะไรเงี้ยไม่ทั้งสิ้นคือทาแล้วหน้าเราเป็นสีอะไรก็จะได้เป็นสีนั้นนะคะซึ่งคนที่ชอบแต่งหน้าแล้วก็พวก makeup artist อาจจะชอบมากเพราะว่าไม่ทำให้หน้าเราแบบสีเพี้ยนไป makeup จะแบบว่าได้สีอย่างอื่นที่เราทาจริงๆนะคะก็ตัวนี้นอกจากจะไม่มีสีแล้วแล้วมีความน่าสนใจตรงไหนบ้างก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวค่อนข้างที่จะมันนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นสิวง่ายเพราะว่ามันจะลดการเกิด comedone นั่นเอง comedone นั่นเองค่ะซึ่ง comedone ก็คือลดการที่จะเกิดการอุดตันของรูขุมขนซึ่งทำให้เกิดสิวอุดตันนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้ไม่มันวาวแล้วก็ไม่มีน้ำมันไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมและป้องกันน้ำได้คำว่าป้องกันน้ำได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าน้องล้างหน้าด้วยน้ำไม่ออกนะคะล้างออกค่ะแต่ว่ากันน้ำได้ในที่นี้คือการละอองฝนกันเหงื่อนิดๆหน่อยๆได้นะคะ เข้าใจตรงกันนะไม่ได้หมายความว่าล้างหน้าไม่ออกนะล้างออกค่ะแล้วตัวนี้มันเป็นลายที่ผลิตของจากแลบของ Cetaphil จากอเมริกานะคะซึ่ง Cetaphil เนี่ยเขาจะโด่งดังพอสมควรเรื่องของ Acne Aid หรือว่าเจลล้างหน้าที่มีวางขายตามร้านขายยาซึ่งน้องๆหลายๆคนอาจจะน่าจะรู้จักและเคยใช้มาก่อนนะคะ พี่จะมา test เนื้อให้ดูนะคะตัวนี้ ลืมบอกไปหลักใหญ่เด่นๆคือมี PPD 13 ค่ะซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากในเรื่องของการกันแดดนั่นเองนะคะ ลักษณะเนื้อเจลจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่ บีบให้ดูจะเป็นแบบนี้สีคล้ายๆกับคาราเมลอ่ะมันจะไม่ขาวแต่มันจะออกเหลืองๆนิดๆเห็นไหมคะแล้วลักษณะทาไปเนี่ย เห็นไหมสีผิวมันจะไม่เปลี่ยนแปลงมันจะได้สีเดิมแล้วก็ลักษณะมันจะเป็นเนื้อเจลลื่นๆมันๆนะคะแล้วก็มันจะรู้สึกถ้าใครแต่งหน้าเนี่ยแล้วเคยทาซิลิโคน primer เนี่ยจะให้ความรู้สึก feel นั้นเลยจะเป็น feel แบบว่าเขาเรียกอะไรจะเป็น feel ของผิวลื่นๆน่ะเหมือนมีอะไรมาเคลือบผิวเหมือนมีซิลิโคนมาเคลือบผิวนั่นเองค่ะแต่ว่ามันจะทำให้แบบว่าเนี่ยสีผิวไม่เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็มันไม่มัน พูดถึงความมันมันไหมเดี๋ยวทาทิ้งไว้สักครู่แล้วเรามา test กันนะคะว่าตัวนี้ให้เอากระดาษซับมันซับแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอทิ้งให้เขาเซ็ตตัวสักครู่นะคะก็ตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนตามร้านขายยาค่ะถามความรู้สึกที่ใช้ไปค่อนข้างปลาบปลื้มมากพอสมควรเวลาปั๊มแค่2ปั๊มเท่านั้นเองนะคะก็สามารถเกลี่ยได้ทั้งหน้าแล้วและที่สำคัญก็คือเขาค่อนข้างที่จะแบบไม่หอมแล้วก็ไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำหอมเหมาะกับคนผิวแพ้ที่พี่ได้ทา SpectraBAN ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะแล้วก็ จะมา test ดูความมันของเขาที่เกิดขึ้นนะคะ นี่นะคะ จะพบว่าไม่มี น้ำมันเกาะติดขึ้นมานะคะ จากกระดาษซับมันนั่นเองค่ะซึ่งมันก็ เห็นไหมกระดาษเราก็จะยังไม่มีน้ำมันนั่นเองนะคะ ก็ มาแนะนำให้เป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันค่ะซึ่งมันราคาค่อนข้างแพงมากพอสมควรนะคะก็แต่มันก็คุ้มค่ากับ ของที่เขาใส่ข้างในอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีคุณภาพจริงๆนะคะยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนกับกันแดดดีๆตัวนี้นะคะซึ่งเป็นกันแดดที่พี่รัก love มากพอสมควรตอนนี้เลยจริงๆโอเคค่ะยังไงวันนี้พี่คลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย